เอาละฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ด้วยความบังเอิญครับผม ผมไปเจออัลฟาแรปเตอร์นะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไปฆ่ามันกันนะผม ซึ่งมันก็อยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะ รู้สึกว่าผมจะเห็นมันสู้กับ ดิโปโดคัสไง นั่นน่ะ เห็นไหมอัลฟาแรปเตอร์เวล 80 มันฆ่าตายแล้วครับผม โอเค เดี๋ยว ขอวิ่งชนละกันนะผม ขอวิ่งไปชนละกันนะ โอ้ อะไรวะเนี่ย คือตัวนี้มันเดินช้านะ ก็เลยต้องอันเนี้ย คือกว่าจะเดินมาถึงเนี่ย ต้องทำแบบนี้ไปหลายครั้งมาก มา จุ๊บ มา โอ้ย โอเค โอ้ ตัวนี้เวลเยอะกว่าเมื่อกี้ ผมต้องทำแบบนี้บ่อยๆนะผมไม่งั้นเดี๋ยว ผมจะโจมตีมันไม่ค่อยเข้านะ ดูดิเลือดมัน 20,000 เลยนะครับผม คุณแล้วดูการโจมตีแต่ละครั้งนี่กระเด็นไปไกลมาก ขอเป้าหมายก่อน เป้าหมายอยู่ข้างหน้า อุ้ย มา ติดมุมสิ โอ้ย โอ้ไม่ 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 เฮ้ย เดี๋ยวกดผิด โอ้ไม่นะ อู้ เดี๋ยวตรงนี้มีคิงคองเพียบเลย อ้าวแล้วเอาฟาแรปเตอร์ละอ๋อนี่ไง ใช่แล้วก็อย่างเหตุผลที่ผมมาอยู่ตรงนี้เนื่องจากว่าผมเนี่ย โอเคครับผมกลับมากันต่อ คือผมจะบอกว่าผมเนี่ยได้ไปเก็บเพชรมาด้วยนะผมไปเก็บแอมเบอร์มานะผม เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าลิงตัวนี้มันเลยจังวะ โอ้250เลยเลย ซึ่งผมอะว่าจะเก็บไว้สู้ไว้แบบต่อเลเวลกับมันนะผมตอนนี้ผมมีคูณ6แล้วนะ โอเคมา ได้เวลา โอเคอุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้900กว่าเลยเหรอ โห โหดไปไหม โอ้ของดีๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยว อะไรสั่นไหวข้างหลังวะ อ๋อพาราเซอร์ โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้ดีกว่าวะ เท่ากันนี่หว่า ถ้าเท่ากัน อันนี้เหรอ เอ้ย อันนี้มาก โอ้โห เดี๋ยว นี่ดีกว่ามาก โอเค แล้วก็แทะเนื้อ เดี๋ยวขอเพิ่ม damage ก่อน โอเค เราเพิ่ม โอ้โห โอ้โห เราเพิ่มมา7เลเวลเลยครับผม โอ้ เราเพิ่มนี้ละกันนะ โอเค แล้วก็ damage ไป โอเค แล้วก็แทะเนื้อมา จาก เนี่ยผมได้แต่เนื้อนอกนะ รู้คือแบบเราได้มา7เลเวลเลยนะครับผม มีสไปโนข้างหน้า 30สมมติ ผมว่านะ คือผมหาตัวนั้นไม่เจออะเหมือนว่ามันจะโดนเทอริซิโนฆ่าตายไปแล้วนะ แรปเตอร์เวลโหดอะ ถ้าเกิดว่ามีก็น่าจะมีแค่ไอตัวนั้นอะ เลเวลตั้ง420เลยนะครับผม คือผมเจอเทอริซิโนเวล420อะมันตามไล่ผมนะ นี่แหละคือเหตุผลที่ทำไม damage ไม่ใช่เลือดถึงเหลือแค่นิดเดียวนะผม คือก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปเนี่ยคือผมก็แบบ ผมไม่ได้ใช้ heal นะ แต่ว่าผมทำการเร่ง speed แบบนี้ให้เลือดมันเพิ่มเรื่อยๆนะผม เนี่ยแบบเนี้ย เห็นไหม ซึ่งบอกแล้วผมว่านานมาก เดี๋ยว ผมเรียนรู้ดาบมายังวะ ผมจะได้เอาไปทำ quest Terror Bird สักที ถ้าข้อนี้อ้าว เวล นี่ไง เอ้ย เดี๋ยวผม อ๋อ ใช่ ผมว่าอยู่ทำไมผมถึงเรียนนี้ได้ พอผมถึงเรียนไปแล้ว คือเนื่องจากว่าผมเผลอกดผิดไง คือตอนแรกอะคือผมจะกด แบบ re speed ให้เหมือนเดิม แต่ว่าผมเผลอไปกด re engram นะผม ต้องขอโทษด้วยนะผม ต้องขออภัยด้วย นี่ไง โอเค แต่ก่อนอื่นนี่ Terror Bird มา Terror Bird แถวนี้มีเยอะอยู่นะ โอเคไปทางนี้ เอา โอเค ทางนี้ใช่ไหม อุ้ย เดี๋ยว โอ้โห อุ้ย เดี๋ยว ผมกระเด็นมาไกลมากเลยนะเนี่ย โอเค ต้องส่องห้องก่อนทางไกลไปด้วย แล้วก็วิ่ง เอ้า โอ้ ได้พอดีครับผม แต่ผม อุ้ย แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้ของโหดหรือเปล่านะ ฮะได้ของโหดอยู่ครับผมนิดนึง พอสมควรนะแต่ว่าผมอยากได้600ฮะไม่ใช่เดี๋ยวคือผมอยากได้500นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม คิงคอง ทำไมผมรู้สึกว่าตรงนี้คิงคองมันเกิดเยอะจังวะ แต่ว่ามีแต่เลเวลน้อยๆ นะโอเคทำอะไรกับเรานะ มานี่ เออ เฮีย มา โอเค อัพเลือดหน่อยไหมไม่ต้องหรอกอัปเดต damage นี่แหละโอ้ damage จะถึง1,100แล้ว โอ้โห ใช่เดี๋ยวผมขอตัดไปช่วงที่ผมถึงบ้านเลยก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูอะไร โอเคครับผมตอนนี้ก็เร่ง speed ถึงแล้วนะผม ช้ามากนี่ครับผมเดี๋ยวอุ้ยผม level up ไปด้วยนี่หว่า โห นี่ครับผมคือผมเอาตัวนี้ไปฟาร์มเหล็กมานะผม ประมาณ 2-3 รอบได้นะ เพราะว่านี้มันค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ 2-3 รอบ 4-5 รอบได้แล้วก็เพื่อที่จะเอาเหล็กเนี่ยมาทำอันนี้นะผมตอนนี้ก็ได้700ก่อนละนี่เห็นไหม คืออันนี้เนี่ยผมไปซื้อจากโต๊ะมานะผมเก็บ amber จาก airdrop นะผมนี่อันนี้ โอเคเอ้ยได้ครบแล้วนี่หว่า โอเคครับผมได้เวลาที่จะทำนี้กัน อันนี้ก็คือที่ได้จาก ในของแจกรายเดือนนะผม ก่อนอื่นผมต้องหาไม้ก่อน แต่ในตัวนี้มีหรือเปล่าวะ อุ้ยมีพอดี โอ้โห มีพอดีครับผมโชคดีนะที่ ระหว่างนั้นผมก็ได้เก็บมาเยอะอยู่นะ แต่ว่าแทสนี่โคตรเยอะเลยอะ มันต้องการเท่าไหร่ 1,000 กว่า ผมมีในโต๊ะนี้เปล่าวะในกล่องเก็บของอะเผื่อจะมีไม่มีเลยเหรอ ก็จะมืดแล้วด้วยว่ะเอ้ยเดี๋ยว นี่ไงในนี้มีอยู่นิดนึง เอามา ใส่ไปแค่100 200โอเคมาได้มาแล้วครับผม อันนี้พอไหมพอ300กว่าได้อยู่ ไม่พอเดี๋ยวก็ค่อยเอาแทนมาใส่ก็ได้นะผม อยากสรุปนี่อยู่นี่ อู้เดี๋ยว โอ้ย เอา โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอ ทำอะไรอย่างหนึ่งก่อนนะผม ขอฟาร์มเบอร์รี่ก่อนนะ แถวนี้ก็ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าผม แบบว่าถ้าเกิดว่ามันผมค้าไม่หมดก็ยังคาใจอยู่นะ นี่ทุกคนจะสงสัยนะผมว่าผมฟาร์มไฟเบอร์ 4-5 พันนั้นมาจากไหนนะตรงนี้เลยครับผมโห เกิดเร็วนะ ก็ได้ประมาณ 4,500 นะครับผม เกิดเร็วมากนะ แต่ว่าก็ยังเกิดไม่หมดนะผมแถวๆนี้จะมีอยู่เยอะเลยนะ ผมก็เลยมาเกี่ยวนะ แต่ว่าคือตรงนี้มันไม่ค่อยเหมาะกับผมผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะเนื่องจากว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้ที่เก็บเหล็กนะครับผมเพราะว่าผมชอบ อยู่ใกล้ๆแหล่งที่มีเหล็กเยอะๆนะผมเช่นภูเขาตรงที่ผมชอบอยู่นะ เพราะตรงนั้นอะคือมันมีเหล็กเยอะนะผม แล้วก็อย่างนั้นคือมันอยู่ติดกับทะเลนะผม มันอยู่ติดกับทะเลด้วยแต่ว่าตรงนี้ก็อยู่ติดแต่ว่า มันอยู่ไกลเหล็กนะผม เฮ้ยได้เห็ดมาว่ะ ได้เห็ดมาจากไหนก็ไม่รู้ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมต้องทำอะไรวะ อ๋อใช่ผมลืมไป โอ้ย แล้วก็นอน โอเคครับผมงั้นนะว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผมแล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย